สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนนะฮะกลับมาพบกับผมคิมโอจังนะครับ ก็ อันนี้ก็คงจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่อัดด้วยมือถือนะครับ แล้วก็รอพบกับคลิปเต็มรูปแบบก็น่าจะประมาณวันที่ 20 นะฮะเพราะว่าตอนนี้คอมเจ๊งบงอยู่นะฮะตามเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Guild War แมตช์สุดท้ายปิดซีซั่นครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะความดุเดือดทวีคูณแน่นอนครับ แน่มาถึงก็หมุนนิสัยไม่ดี นะฮะ มา ตอนนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่าง Excalibur อันดับ 7 นะฮะ เจอกิวจีนอันดับ 6 นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ใครชนะแน่นอนการันตีติด top 10 แน่นอนนะครับ พร้อมกับรางวัล 800 ruby 80 โทปานั่นเองนะฮะสำหรับ top 10 นะครับ แล้วมีทีเด็ดกว่านั้นคือถ้าทางกิลเราชนะนะฮะ แล้ว ผลอีก 3 คู่เป็นไปตาม ที่เราหวังไว้ลึกๆ กิลเราจะได้ที่ 3 แบบงงๆนะฮะ ผลที่ 3 คู่นั่นคืออะไรครับ คือรีเจนซึ่งเจอซีดเนี่ย ถ้ารีเจนชนะนะฮะซีดจะตกลงมานะครับ รวมถึงเวอร์ที่เจอเรเวนแนนกิลเพื่อนผมนะฮะ ซึ่งจริงๆผมมาเชียร์เรเวนแนนนะ แต่ว่า มันก็นะฮะ ตามหน้าที่ก็เราก็ต้องเข้าข้างกิลเราด้วยนะ ซึ่งถ้าเวอร์ชนะเรเวนแนนได้เรเวนแนนก็จะตกลงมานะครับ ดังนั้นกิลที่แต้มเยอะกว่าเราก็จะมีแค่อันดับ 5 กับอันดับ 6 นะฮะ ในกรณีที่เราชนะนะฮะ ก็คือกิลจีนครับ อันดับ 5 นะ ซึ่งเจอ เอเวรอนหรืออเวรอนนั่นเองนะฮะ อันดับ 8 นะครับ ซึ่งคู่นี้นะฮะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เราจะต้อง ลุ้นให้เอเวรอนชนะนะฮะ เพราะว่าเอเวรอนเนี่ยแต้มตามเราอยู่ 13 เหรียญนะฮะ เอเวรอนต้องชนะโดยที่แต้มไม่มากกว่าเราเกิน 12 เหรียญนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างคู่อันดับ 9 ลงไปเนี่ยตามเราอยู่ 20 กว่าเหรียญนะฮะ โอกาสที่ชนะเหมือนกันแล้วจะแซงเรามันยากมากแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเป็นไปตามนี้เราจะติดที่ 3 แบบงงๆนะฮะ แต่ถ้าไม่เป็นไปตามนี้อันดับที่เราจะจบกรณีที่เราชนะเนี่ยจะอยู่อันดับที่ประมาณ 3 ถึง 5 นะครับ 3 ถึง 5 เราจะไม่หลุดจากนี้เราจะได้ top five เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์กิลด์นะฮะ ซึ่ง 2 ซีซั่นที่ผ่านมาเราได้อันดับ 10 แล้วก็อันดับ 14 นั่นเองนะครับ ซึ่ง ที่ 3 มาลุ้นยากบอกตรงๆนะฮะ เพราะว่าต้องลุ้นผลอีกถึง 3 คู่นะครับ นั้นเราทำกิลเราให้ดีที่สุดนะฮะ ติด top 5 ชัวร์ๆก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาลุ้นกันตอน 5 ทุ่ม 20 นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะลง บรรยากาศในการ ลุ้นอันดับอีกหนึ่งครั้งนะฮะ มาดูผลกันครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ก็ทาง Excalibur นะฮะนำอยู่ 52-23 นะฮะ ซึ่งฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งเราเนี่ยเหลือผม2ที่นะครับ ฝั่งนู้นเหลืออีก 11 ทีนะฮะ โอกาสที่เขาจะชนะเราคือเขาต้องเก็บ 3 เหรียญทั้ง 11 ทีก็จะกลายเป็น 56 นะครับ ต่อ 52 นะฮะ ซึ่งถ้าผมเก็บได้ 4 เหรียญขึ้นไปก็คือปิดประตูแพ้ได้ ซึ่งทางทฤษฎีเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติน่าจะยากแล้วนะสำหรับ 3 เหรียญ ทั้ง 11 ครั้งนะ ถ้าโดนก็คงต้องนะฮะ นะ ตามนั้นนะครับ เพราะว่า 3 เหรียญตียากจริงๆนะสำหรับ list แบน list นี้นะฮะซึ่งไม่มีลิงไม่มีเอสนะลิปโป้โซแบทกายูจินนะ การจะได้3เหรียญมันยากจริงๆนะฮะ สำหรับบ้านที่ผมเลือกไว้แล้วในใจนะฮะจะตีนะฮะ ก็จะมีบ้าน 15 ซึ่งเป็นบ้านเจฟคิดดี้ซึ่งปกติ 3 ตัวเนี้ย ผมมองว่าตียากนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า เลเวลลูดี้เขาไม่ full เจฟไม่มีคอร์สคิดไม่มีคอร์ส ดังนั้นเราก็ต้องใช้ sense ในการคาดเดาพอสมควรนะว่า ของเขาจะไม่ full ครับ นะฮะอันนี้เดาเอานะครับ ก็ต้องใช้ sense ประมาณหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็มีความเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เลยเป็นบ้าน 15 หนึ่งหลังนะฮะ อีกหนึ่งหลังเนี่ยผมเลือกเป็นบ้านนี้เพราะว่าลูดี้ชนลูดี้ไอรีนชนไอรีนแทโอเขาเลเวลสูงกว่าเรานิดหน่อยนะชนกันนะครับเดลโลนชนกันแต่ผมมีกีพลังเขามีทางด้านของเจฟนะฮะบ้านนี้ไม่มีกีพลังซึ่งผมมองว่ามันน่ากลัวมากในการที่จะโดนสถานะนะฮะดังนั้นไม่มีผมก็เลยเลือกบ้านนี้และที่สำคัญบ้านนี้มีตัวเร่ง turn แค่ตัวเดียวนั่นคือลูดี้ฮะ ดังนั้นผมก็เลยเลือกเป็นบ้านนี้นะ 14 15 ติดกัน รวมถึง buff ประสาทซึ่งมี HP 10%แล้วก็โจมตีเวท 10%ซึ่งมีผลน้อยนะฮะกว่าเบอร์อื่นๆซึ่งมีเพิ่มโจมตีกับค่าความเสียหายนะฮะ เช็ค skill กันก่อนนะครับ โอเคนะฮะผมใช้ช่องหนึ่งประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เป้าหมายนะขอชนะส่งท้ายปิดซีซั่นสวยๆหน่อยนะฮะเพราะในกิลก็ไม่ค่อยพลาดกันนะ อย่างน้อยขอ1 win ก่อนนะฮะ2 win ก็จะดีมากครับ เอาบ้าน 14 ก่อนแล้วกันนะฮะไม่มีเร่ง turn นะครับ ไปลุ้นกันว่าแผน 3-2 แล้วก็ใช้ damage เป็นตัว undead หลังป้องกันการโดนสถานะ จะได้มีตายเกิดมาสู้อีกรอบเนี่ย จะ work ไหมนะ แล้วจะทน damage เจฟได้แค่ไหนนะ ไปดูกันครับ คุณสตรอมไดนะฮะ กระตุกนิดนึงก็ตาม step มือถือนะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ แต่ไม่อัดก็ไม่ได้แล้วล่ะนะฮะ มีคนอยากดูหลายคนเหมือนกันนะ เปิดมาครับ โอ้ไอรีนไป ได้เปิดทีเดียวช็อตมาครับ ขอให้ลูดี้ช็อตก่อนนะฮะเขาจะไม่มีตัวเร่ง turn ครับ มีแทโอฮะ แต่ว่าถ้าเราเคลียร์ได้ก็จบนั่นเองนะฮะ แทโอทารุ buff มาฮะ อยากให้แทโอเร่ง turn เราเร็วๆนะ จะได้รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาอีกหน่อยนะ โอ้โหจิ้มเจฟติดสถานะได้แล้วครับ เพราะว่าโดนลูดี้เร่ง turn ไปแล้ว ยิงมา ลูดี้ยังไม่ตายครับโอ้โหเราตายเป็นแถบเลยฮะ ไอรีนหมดไปแล้วฮะเกลี้ยงเลยฮะ เจฟติดสถานะครับ ตอนนี้เหลือแทโอเขาซึ่งติดตาบอดอยู่นะครับ โอเคฮะ โอ้โห ออกเร่ง turn มา ซึ่งเราเป็น undead ไปแล้วนะ มีโอกาสตายนะฮะ อย่างนี้แย่แล้วฮะ ปิดเกมทันไหมฮะ แทโอก็ยังไม่ทันเป็น undead เลย โอ้ย โอเค แทโอเขาเกิดฮะ ต้องรอลูดี้จิ้ม buff แทโอแล้วฮะ แต่ตอนนี้มีไอรีนเกิดมาฮะ ตัวปัญหาพอสมควร ลุ้น skill ล่างกี่พลังครับ ขอ stun อีกรอบนะ แต่จะโดนไอรีนขอออก skill เดียวมา ไอรีน โอเคทะลุ buff วนมาอีกรอบฮะ ยังรอดครับ ลูดี้อีก3วิ ลูดี้ทนก่อน โอ้ย ลูดี้โดนฟันครับ อย่างนี้ยากแล้วครับ เพราะว่า skill แทโอผมอีก47วิไม่น่าทันนะฮะ โอกาสตายสูงฮะ อย่างนี้เสียเปรียบหนักๆแล้วเพราะโดนเร่ง turn ไปแล้วนะครับ stun ไปก็ไม่ทันครับ เหลืออีก30กว่าวิฮะ บ้านแรกน่าจะว่าวฮะ เรียบร้อยฮะ แพ้แน่นอน ลืมนับแทโอเฉยเลยอะว่ามันเร่ง turn ได้ โคตรโง่ <laughs> ไปนับลูดี้ตัวเดียวครับ ตอนก่อนกดเข้ามาตีโห อันนี้ความผิดพลาดส่วนตัวเลยนะ เข้ามามีหน้าเหวอเล็กน้อยนะฮะ บ้านแรกก็พลาดไปครับ ดีนะเพื่อนทำมาดีนะฮะ บ้านแรกเบอร์14นะฮะ เราพลาดไปแล้วนะครับ มัวแต่ดูว่าไม่มีกี่พลังลืมแทโอนะฮะ บ้านต่อไปบ้าน15ครับ อันนี้เร่ง turn ตัวเดียวนะ ก็แน่นอนเราได้ออก skill ก่อนแน่นอนนะครับ ส่วนเปิดก่อนไหมเนี่ย ผมทำวิวัฒนาการอุปกรณ์ของแทโอไป2ชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะ กู้หน้าได้ไหมนะฮะ ขอชนะแล้วกันนะ ไม่อยากแพ้เลยจริงจังเลยเนี่ย จริงจังมาก จริงจังสุดๆ แพ้ไม่ได้แล้ว อายเขา อายชาวบ้านเขานะ ฟันคลิปไปหนึ่งทีฮะ ดันเป็น skill เดี่ยวลงคิดครับ โอเคฮะ ไม่เป็นไรฮะ กลางโล่กลับครับ ติดเดทด้วยฮะ ฟันลูดี้ถูกตัวด้วยฮะ แต่ไม่เป็นไร เอาไปครึ่งหลอดฮะ ไม่สวนฮะ คีพลัง stun ครับ ติดตัวเดียว เช็ดเข้ เป่ามาครับ ไอรีนบล็อกได้ครับ โอเคฮะ ไทโอสวนไปเสียไป1ครั้งฮะ ลีนจิ้มลีนนะ ขอสวยคนเดียว เดี๋ยวโลนมาฮะ ใบ5เป้าติดไหม ดูดิจิ้มแทโอครับ โอ้โห ตัวเร่ง turn หายไปแล้วครับ 1ตัวฮะ แล้วโดนฮิวด้วยฮะ เคลียร์เจมไม่ลงเลยอย่างงี้ ดี้เขากลางโล่ครับ ช็อตรัวๆ ติดไม่ติด โอ้ ช็อตไม่ติดฮะ สถานะไม่ไหวเลยครับวันนี้ แล้วฟัน เยี่ยฟันคิด ตายห่าแล้วชีวิต เรียบร้อยฮะ ดีก็บินฮะอย่างนี้ ไม่รอดครับ เว้ย หรือผมเลือกผิดจริงๆเนี่ย เฮ้ย คนอื่นทำแต้มได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็เลยรอดตัวนะวอนี้นะ เล่นไม่มีแต้มเลยนะเหนื่อยฮะอย่างงี้ เศร้าใจ จุงเบย ชะเอิงเอยนะฮะ ยอมฮะ โอ้โห ก็หวังว่ากิวยังคงชนะอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้ามีดวงก็อาจจะได้อันดับสูงๆนะ แพ้ปิดท้าย2แมตช์นะฮะ ตอนนี้ในกลุ่มแชทก็คงจะคึกคักกันพอสมควรนะฮะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะฮะ คิดว่าชนะแล้วแมตช์นี้ติด top 10 แน่นอนนะฮะ แล้วไม่แน่นะฮะ อาจจะมีคลิปการลุ้นอันดับในรอบดึกมานะฮะ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะไงลาไปก่อนคลิปนี้นะฮะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ กดถูกใจกดไลค์ กด Subscribe กระทืบไลค์สมน้ำหน้า เหยียดหยามดูถูกยินดี รับได้หมดนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องภาพเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ขอเวลาหน่อยแล้วกันนะ ไม่เกินวันที่ 20 นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัดให้มัน สภาพแบบไม่ทุเรศอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมก็จนใจนะ มันได้สภาพแค่นี้นะ เครื่องนะ ไงขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ แมตช์มัน นะ มันจะจบซีซั่นแล้วเอาซะหน่อยละกันนะ ลาไปก่อนนะครับผม เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ